สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง TT tarot หกเก้า อีกเช่นเคยนะคะทุกคน วันนี้นะคะก็จะมาทำคลิป random นะคะ ก็ยังไม่มีหัวข้อนะ แต่จะมาสุ่มเปิดไพ่นะคะ เช็คพลังงานของคุณ ดูว่าพลังงานของคุณช่วงนี้นะ จะมีเรื่องราวอะไรที่เกิดขึ้นนะ นะคะ อืม โดยไพ่สำรับนี้นะคะ เห็นน้องเขาแบบ น่ารักน่ารักนะคะ summer ไพ่ summer หน้าร้อนนะคะ เดี๋ยวขอดูพลังงานของคุณก่อนนะคะ คนที่ เข้ามาใน random นี้นะ ช่วงนี้คุณเป็นอย่างไร พลังงานตัวตนของคุณเป็นยังไงคะตอนนี้ ไพ่แปดถ้วย คุณกำลังจะมีการเดินทาง เดินทางไกลนะ บางคนก็อาจจะมีความรู้สึก เอ่อ ไม่ค่อยดีสักเท่าไหร่ที่ต้อง เดินจากสิ่งหนึ่ง ไปอะไรแบบนั้นเนาะ หรือเป็นอารมณ์ประมาณว่า ต้องจากสิ่งที่รักอะ เออ แต่ไม่ไปก็ไม่ได้เหมือนเป็นสิ่งที่จำเป็นอะนะ เก้าเหรียญ ถ้าเป็นในเรื่องของความรักเนี่ย แม่หมอว่านะ คุณอาจจะกำลังเดิน หันหลังให้กับใครสักคนหนึ่งในชีวิต ที่ คุณอาจจะไป ยึดติดมานาน หรือพยายามกับความสัมพันธ์นั้นกับคนคนนั้นมานานแล้วนะคะ แต่ว่าเขาอาจจะไม่เคย มองเห็นคุณค่ามองเห็นความสำคัญของคุณ มองเห็นสิ่งที่คุณพยายามนะคะ แล้วมันก็อาจจะถึงเวลาแล้วที่คุณจะต้อง เดินจากไปนะ หรือว่าเลิกที่จะพยายามกับคนคนนี้สักที แล้วก็มาอยู่กับตัวเอง เห็นคุณค่าของตัวเองนะคะ รักตัวเอง ทุ่มเทกับตัวเอง เปย์ตัวเอง และตอนนี้เหมือนชีวิตของคุณมีความสุขมาก เมื่อคุณเลือกที่จะเดินจากสิ่งที่ไม่ใช่ในชีวิตของคุณนะคะ หรือใครสักคนที่เขาจะไม่เห็นค่า หรือแม้แต่ว่าบางคนก็อาจจะเป็นที่ทำงานที่ไม่ใช่ สถานที่พักอาศัยที่ไม่ใช่ อะไรที่มันไม่ดีต่ออารมณ์ความคิดความรู้สึกหรือสุขภาพร่างกายของคุณ คุณเลือกที่จะเดินหันหลังออกมานะคะ อัศวินถือไม้ ตอนนี้คุณ มี passion กับการดูแลตัวเองมากๆนะคะ กับ เอ่อบางคนก็อาจจะมี การไปวิ่งเนาะ ออกกำลังกาย เอ่อ รักษาสุขภาพอะไรอย่างเงี้ย อยากที่จะมีสุขภาพที่แข็งแรง ที่ดูดีนะคะ มีไฟกับการ ดูแลตัวเอง ได้รักตัวเองมากๆเลย คุณมีความสุข นะช่วงนี้นะคะ โอ้ แล้วไพ่สองถ้วยนะ สองถ้วย คุณเป็นคนที่ มีความรักที่ดีอยู่แล้วนะ <coughs> ขออภัยนะคะ ถ้าถามถึงความพร้อมในการที่คุณจะมีความรักที่ดี หรือคุณจะเป็นคนรักที่ดีให้กับใครสักคนหนึ่งเนี่ย คุณพร้อมมากๆ คุณไม่ใช่คนที่จะ เอ่อ รักไม่เป็น เอาเปรียบใคร หรือไปอยู่ในชีวิตใครเพื่อเป็นภาระอะไรอย่างนั้น นะคะ คุณเป็นคนที่พร้อมที่จะมอบความรักที่ดีๆให้กับ คนที่เข้ามาเสมอแหละ ถ้าหากว่าคนคนนั้นนะดีกับคุณ ไพ่ Judgment นะคะ Judgment โอ้ คุณเป็นคนที่ตื่นรู้นะ แล้วก็ ใจดี มากๆเลยในตอนนี้ เหมือนว่าชีวิตของคุณที่ผ่านมา คุณอาจจะไปเจอสถานการณ์ที่ แย่ที่ยากลำบากแค่ไหนก็ตาม แต่คุณก็ยัง ไม่วายที่จะเอาประสบการณ์นั้น สิ่งนั้นมาเพื่อที่จะช่วยเหลือคนอื่น หรือเป็นคนที่ชอบที่จะช่วยเหลือคนอื่น ทนเห็นคนอื่น ลำบากไม่ได้นะ ในเรื่องราวที่ คุณสามารถช่วยได้อะ คุณก็อยากจะช่วยให้เต็มที่ ไม่ว่าใครคนนั้นเขาจะเป็นคนที่คุณรู้จักหรือไม่รู้จักก็ตาม คุณเป็นคนที่ชอบช่วยเหลือคนอื่น นะ ถึงแม้ว่าคุณจะเคยอยู่ในจุดจุดนั้น หรือเคยลำบากมาก่อน แล้วมันอาจจะเป็นประสบการณ์ที่แย่ ที่คุณอาจจะไม่เคยมีใครใจดีกับคุณที่มาช่วยคุณอย่างนี้ แต่ในเมื่อมันผ่านมาแล้ว แล้วตอนนี้คุณก็อยู่ในจุดที่ดี แล้วก็สามารถช่วยเหลือคนอื่นได้ คุณก็อยากจะเป็นคนที่ช่วยเหลือคนอื่น หรืออยากให้คนอื่นได้ เอ่อ รู้สึกโชคดีในสิ่งที่คุณอาจจะไม่เคยได้เจอเนาะ ประมาณว่า มันอาจจะดูเหมือนเป็นปม แต่มันไม่ใช่นะ คุณทำทุกสิ่งทุกอย่างด้วยใจและด้วยแบบ ไม่ได้คิดอะไรว่ามันเป็นปัญหาว่าเราเป็นคนโชคร้าย หรือคนอื่นโชคดีกว่าเราอะไรอย่างนี้ไม่ใช่ คุณเป็นคนที่ตื่นรู้ ในเรื่องราวของชีวิตดีนะ บางสิ่งบางอย่างในชีวิตที่ผ่านมา สิ่งไม่ดีที่เราเจอในตอนนั้นมันอาจจะเป็นวิบากกรรม เป็นสิ่งที่เราต้องเจอ เป็น เอ่ ประสบการณ์บางอย่างที่โชคชะตาอาจจะอยากให้คุณได้เรียนรู้ อยากให้คุณได้เติบโต อยากให้คุณได้เป็นคนที่ดีขึ้น นั่นคือสิ่งที่คุณคิด เหมือนว่าเป็นคนที่คิดดี <laughs> คิดดีเสมอ ไม่ว่าสถานการณ์ นั้นเนี่ยที่คุณเจอมันจะแย่ ยังไงก็ตามนะคะ อืม แล้วคุณก็เชื่อในเรื่องของบาปบุญคุณโทษด้วย คุณไม่รู้หรอกว่า เออ ก่อนหน้าคุณเป็นคนที่ ดีไม่ดีคุณไปทำร้ายใครโดยที่ไม่ตั้งใจหรือเปล่า แต่ว่าถ้าเป็นตัวคุณ ถ้าหากว่าใครเดือดร้อน นะมาอยู่ต่อหน้าคุณ คุณเลือกที่จะช่วยแค่นั้นแหละนะ คุณไม่สนใจหรอกว่า เออ ใครจะมองว่าคุณดีจริงหรือไม่ หรือว่าเฟกหรือเปล่าอะไรแบบนั้นเนาะ แม่หมอรู้สึกว่าจะพูดยาวกับใบนี้นิดนึง แต่ว่ามันเป็นสิ่งที่ อยากจะพูดแล้วก็นึกออกในเวลานี้เนาะ อืม พลังงานของของคุณนะเป็นแบบนี้ มาดูสิ่งที่คุณ กำลังจะเผชิญเจอเจอต่อไปนี้คืออะไรนะคะ ในเมื่อพลังงานของคุณเป็นแบบนี้สิ่งที่คุณจะเจอคืออะไร ใบแรกค่ะ อืมไพ่ The Death นะคะ การเปลี่ยนแปลง การเปลี่ยนแปลง ชีวิตใหม่ จบ สิ้น นะ อาจจะเป็นการจบ ภาระหน้าที่สิ่งหนักหน่วงคุณมา หรือเป็นบทเรียนที่คุณต้องได้เรียนรู้ก่อนหน้านะที่ เป็นเรื่องไม่ดีเรื่องแย่ๆสิ่งที่ถาโถมเข้ามาในชีวิตของคุณนะคะทำให้คุณต้องเดินหันหลังตอนนี้มันจบสิ้นแล้วนะคะเดท โอ้ไพ่ The Empress นะคะ The Empress ดูสีนี่คือสิ่งที่คุณจะได้ต่อจากนี้ชีวิตที่สุขสบาย อุดมสมบูรณ์นะคะ สุขกายสุขใจ พ้นทุกข์พ้นโศกพ้นโรคพ้นภัย ไร้ทุกข์ไร้โศกนะคะ ไร้โรคไร้ภัยเนาะเออ นั่นแหละ ไม่ว่าคุณจะอยู่ในจุดไหนที่ไหนของชีวิตต่อจากนี้นะ มันจะเต็มไปด้วยแต่ความสุขสบายใจสบายกายแล้วนะคะ The Empress อะ พลังงานของคนที่เข้ามาในแรนดอมนี้เหมือนว่าคุณอะเวลาที่ คุณอยู่คนเดียวคุณจะรู้สึกมีความสุข นะคะ บางคน ชีวิตคู่คุณอาจจะรู้สึกว่า มันมันไม่ค่อย คุณไม่ค่อยชอบที่จะมี คู่รักหรือความรักสักเท่าไหร่หมอรู้สึกแบบนี้นะ เหมือนคุณรู้ว่าเออความรักนั้นมันเต็มไปด้วยแต่เรื่องทุกข์ใจ หรือว่ามันไม่มันไม่สามารถที่จะ เป็นความสุขได้เสมอขนาดนั้นน่ะอะไรประมาณเนี้ยคุณก็เลย อาจจะเลือกที่จะอยู่คนเดียวแล้วมีความสุขมากกว่าหรือเปล่านะคะ ไพ่เด็กถือถ้วยเนี่ยมีความแบบ independent เป็นตัวของตัวเองนะคะ คุณอยู่คนเดียวคุณมีความสุขอะคนที่เข้ามาในแรนดอมนี้นะ สิ่งไหนที่คุณต้องการปรารถนาที่คุณคิดว่ามันเป็นความสุขของคุณ ต่อไปนี้คุณจะได้ใช้โดยที่ ไม่มีใครมา ขัดขวางคุณไม่มีใครมา เป็นอุปสรรคปัญหาห้ามคุณไม่ให้ทำสิ่งนั้นสิ่งนี้อีกต่อไป เหมือนคุณจะเป็นอิสระจากทุกสิ่งนะคะอยากทำอะไรก็ได้ทำ เด็กถือถ้วยแล้วก็มีความแบบสดชื่นร่าเริงสดใส นะคะ เออ เดี๋ยวขอดูอีกซิ โอ้เนี่ยเป็นไพ่ <laughs> เป็นไพ่ของคนโสดนะคะเป็นคลิปของคนโสดหรือเปล่านะที่เข้ามาในแรนดอมนี้ถ้าคุณไม่อยากได้ความรักถ้าคุณ ไม่รู้สึกว่าความรักนั้นเป็นสิ่งที่ดีคุณจะ ได้อยู่คนเดียวนะคะอืม ห้าไม้มาแหละ ห้าไม้มา เหมือนว่า ปัญหาอะไรต่างๆที่ สับสนวุ่นวาย เหมือนคุณได้ตื่นรู้อะเออเป็นเป็นพลังงานของคนที่ ตื่นรู้แล้วก็เข้าใจในชีวิตมากๆนะคะ คุณไม่อยากจะใช้ชีวิตที่มันสับสนวุ่นวายหรือยุ่งเกี่ยวพัวพันกับคนมากมายอะ รู้สึกแบบนั้น เหมือนว่าคุณอยู่คนเดียวก็มีความสุขใช้ชีวิตอยู่ อย่างนี้ก็มีความสุขดีอยู่แล้ว ก็ไม่รู้ว่าจะต้องไปต้องการอะไรปรารถนาอะไร เออ <laughs> เนี่ยบางคนนะคะบางคนก็อาจจะมี ความคิดสับสนอยู่เวลาที่มีคนเข้ามามีความลังเลนะว่า เออเราจะเปิดรับดีหรือว่าจะจะไม่รับดีอะไรแบบนี้นะ ถามว่ามีไหมคนที่เข้ามาพร้อมที่จะมอบความรักให้กับคุณมีนะคะเนี่ยอืม แต่คุณเลือกที่จะเมิน ไม่ใช่การที่คุณเมินคนนั้นเพราะว่า คุณกลัวคุณกลัวเขานะหรือคุณไม่ไว้วางใจในความรักอะไรแบบนั้นไม่ใช่ ไม่ใช่คนที่มีปมแล้วกลัวอย่างนั้นไม่ใช่นะคะแต่เป็นเพราะว่าคุณนะ เข้าใจในความรักดีคุณรู้ เอ่อ อุปสรรคปัญหาหรือว่าข้อดีข้อเสียของการมีคู่หรือมีความรักดี มันก็เลยเป็นสิ่งที่ คุณไม่อยากที่จะสนใจใส่ใจในตอนนี้นะ ถึงแม้ว่ามันจะมีอยู่บ้างนะลึกๆที่มันอาจจะมีความสับสนแล้วก็ ย้อนแย้งอยู่บ้างนะในช่วงเวลาหนึ่งที่เวลาคุณอยู่คนเดียวแล้วมันมันเกิดความเบื่อหน่ายเนี่ยอืมเบื่อที่จะอยู่คนเดียว <laughs> อะไรแบบนี้ เออ แต่เราก็ไม่อยากที่จะเอาใครมาเป็นคนแก้เบื่อแก้เหงาอะไรในชีวิตแบบนั้นนะเนาะ เป็นพลังงานของคนที่ คุณจะอยู่อย่างมีความสุขสำราญใจต่อจากนี้ด้วยพลังงานของคุณนะ เมื่อคุณเลือกที่จะเดินหันหลังจากอะไรที่คุณคิดว่าไม่ใช่ ตัวคุณไม่ใช่สิ่งที่ มีความสุขสำหรับคุณนะคะ ใครก็ไม่สามารถฉุดรั้งคุณได้ คุณจะเป็นอิสระภาพจากทุกสิ่ง เดี๋ยวมาดูว่าเออเนี่ยพลังงานคุณแบบนี้นะคะ คุณจะมีคู่แบบไหนเข้ามา ถ้าหากว่าเป็นในเรื่องของความรักสำหรับคนที่อาจจะยังมีคำถามนะคะ ว่าแล้วเราจะมีคู่ไหม <laughs> ถึงแม้ว่าคุณจะอยู่ได้อย่างมีความสุขเวลาอยู่คนเดียวก็ตามนะคะ อ่า ควีนถือเหรียญนะคะ ควีนถือเหรียญ ถามว่าคุณจะมีคู่ไหมมีแน่นอน แล้วคู่คนนี้คนที่เข้ามาจะเป็นคนที่ เห็นคุณค่าของคุณ มากๆ ให้ความสำคัญ คุณมากๆเลยนะ คนคนนี้ เก้าดาบ ทุกสิ่งทุกอย่างที่เกี่ยวกับคุณนะ คนคนนี้จะแบบ คิดเยอะมากๆเลยอะ่ะ เหมือนคุณจะได้เจอกับคู่ที่ คุณต้องเป็นที่หนึ่ง ที่หนึ่ง สำคัญ <laughs> โอ้ แล้วก็หกเหรียญค่ะ คือคนที่จะมาเป็นคู่กับคุณได้ ด้วยพลังงานแบบนี้เนี่ย ต้องเป็นคนที่ เอาใจ นะ เอาใจเก่ง อยากที่จะทนุถนอม อยากที่จะเปย์ อยากที่จะทำอะไรดีๆเพื่อคุณ ทุกสิ่งทุกอย่างที่เกี่ยวกับคุณคนคนนี้จะเป็นเครียดกังวลแทนคุณน่ะ คุณจะเจอกับ คนแบบนี้นะ ที่จะเข้ามาเป็นคู่คุณ และเป็นคนที่ใจดีนะคะ เป็นคนที่ใจดีมี ศีลเสมอกันนะ หกเหรียญ อืม เจ็ดถ้วยค่ะ เจ็ดถ้วย อาจจะเป็นคนที่ช่างเลือกหน่อยนะ คนคนนี้นะ เออ แต่ถึงเขาจะเป็นคนที่แบบเลือกมากเลือกเยอะ แค่ไหนก็ตาม แต่พอเจอคุณแล้วเนี่ย คุณนั่นแหละคือที่หนึ่ง คือคนที่ใช่ คือคนที่แบบเขาเลือกแล้วอะ แล้วก็อาจจะเป็นคนที่แบบชอบเที่ยวนะ เขาจะชอบพาคุณเที่ยว พาไปนู่นมานี่ พาไปกินไปดื่ม อยากเปย์เพื่อคุณ อยากทำทุกอย่างเพื่อคุณ เห็นไหมไพ่ The World เนี่ย คนคนนี้ชอบพาคุณเที่ยวมากๆนะ อยากทำอะไรให้คุณมีความสุข ชอบที่จะเห็นคุณนะมีความสุข เป็นตัวของตัวเอง ลันลาสบายใจ เออ นะคะ อ่ะ ถ้าใครที่อยากจะเจอเนี่ย คุณจะได้เจอกับคนคนนี้ในรูปแบบไหน หรือคุณเจอเขาไปแล้วหรือยังนะคะ อันนี้แม่หมอก็เป็นการถามเผื่อไปนะ เผื่อคนที่ อยากได้นะ เพราะว่าคู่เนี่ย ถ้าคุณอยากได้คุณได้แน่นอน ด้วยพลังงานของคุณที่เพียบพร้อมแบบนี้ ยังไงก็ได้นะคะ เหมือนตอนนี้ชะตาชีวิตของคุณอยู่ที่ตัวของคุณ ไม่ได้อยู่ที่โชคชะตาแล้วนะคะ คุณคือคนที่กำบังเหียนนะ ชีวิตของคุณ ได้ด้วยตัวของคุณเองแล้วในตอนนี้ คนคนนี้นะ ถ้าใครที่อยากได้คุณจะมีโอกาสได้เจอเขา ตอนไหนอย่างไรนะคะ สิบไม้ค่ะ อืม งาน งานหนัก งานหนัก อะไรที่หนักๆ อาจจะเป็น คนที่ทำงานหนักก็ได้นะ คนคนนี้ที่คุณจะได้เจอเขาอะ เขาอาจจะอยู่ในช่วงที่แบบ ทำงานหนักหรือกำลังแบกรับภาระอะไรสักอย่างหนึ่งแล้ว คุณอาจจะเป็นคนที่เข้าไป ช่วยเหลือหรือให้คำแนะนำเขานะ คนคนนี้นะคะ เอ้า แล้วมีไพ่หกถ้วยด้วย หกถ้วยเป็นไปได้ว่าอาจจะเป็นคนที่คุณก็รู้จักเขามาแล้ว นะคะ หรือเป็นเนื้อคู่เป็นคู่ที่ตามกันมาจากอดีตชาติก็ได้ เป็นคนที่มีความผูกพัน เป็นคนที่ มีสายสัมพันธ์ที่ตัดขาดกันได้ยากนะ บางคนนะ คนคนนี้คุณกับเขาอาจจะได้ไปเจอกันแบบ ผ่านงานอดิเรก ผ่านการแบบท่องเที่ยวแบบเดินผ่านเจอกันก็ได้เนี่ยสวนกันนะ เขาอาจจะเป็นพ่อค้าก็ได้นะ มี มี มีสิทธิ์เป็นไปได้นะคะ อาจจะเป็นคนที่มี ธุรกิจเป็นของตัวเองนะคะ ชอบค้าขายนะคะ คุณอาจจะเป็นลูกค้าเขาก็ได้นะ ไปสนับสนุนเขาอะไรอย่างนั้น แต่เป็นหกถ้วยอ่ะ เดี๋ยวต้องเปิดดูใบต่อไปนะ The Chariot ค่ะ โอ้ บางคนนี่มีดวงถูกชะตากับคนต่างชาตินะคะ ต่างชาติ คนทางไกลนะ คนที่มาจากที่ไกลอ่ะ แดนไกลอ่ะนะคะ หรือถ้าไม่งั้นก็อาจจะเป็นความรักที่อยู่ไกลกันนะ ในช่วงแรกเริ่ม โอ้ แปดดาบ แปดดาบ แรกๆเนี่ยมันอาจจะยากเนาะ ในความสัมพันธ์ของคุณกับคนคนนี้ที่ เพราะว่าเหมือนบางคนอาจจะยังไม่กล้าที่จะเปิดใจในความรัก อู้ แต่สุดท้ายแล้วมันเป็นสิบเหรียญน่ะ คนที่ใช่ยังไงก็ใช่เนาะ <laughs> นะคะ ไพ่สิบเหรียญ คนคนนี้อาจจะมาพร้อมกับความอุดมสมบูรณ์เกี่ยวกับเรื่องของการเงินนั่นแหละ ที่จะทำให้คุณกับเขาได้เจอกัน เขาอาจจะเป็นคนที่มาช่วยคุณ แนะนำคุณในเรื่องของการงานการเงินนะที่ดีขึ้น หรือ support ช่วยเหลือกันนะคะ บางคนมันจะเป็นคุณก็ได้นะ ที่อาจจะไปแบบให้คำแนะนำเขานะ เกี่ยวกับเรื่องของการเงิน การงานต่างๆนะคะ เนี่ยแล้วก็บางคนเนี่ยคุณกับคนคนนี้อาจจะรู้จักกันอยู่ก็ได้ในตอนนี้ มีการพูดคุยกันอยู่นะ แล้วก็พยายามช่วยเหลือกันอยู่ก็ได้ในตอนนี้นะคะ แล้วคุณก็อาจจะแบบกำลังรอดูเขาหรือว่า รอให้เขาแบบชัดเจนหรือรอเขาพร้อมก็ได้นะคนคนนี้นะคะ อืม ถ้าเป็นพลังงานของคนโสดเนี่ย คุณอาจจะเจอกับเขาจากการที่การงานนั่นแหละ การงาน การเดินทาง ท่องเที่ยว เหมือนว่าคนคนนี้จะเข้ามาแบบเพื่อนก่อนนะ แบบเพื่อนแบบกัลยาณมิตร แบบคนที่แบบไม่ใช่ว่าจะเข้ามาเจาะจงว่าจะมาเป็นแฟนคุณหรือจะจีบคุณอะไรแบบนั้นน่ะ เหมือนช่วงแรกอ่ะ คุณอาจจะยังไม่ได้รู้สึกอะไรนะคะ คุณอาจจะไม่ได้คิดว่าเออคนคนนี้จะสามารถสานสัมพันธ์ได้หรือว่าจะเป็นไปได้สำหรับคุณ แต่คุณแค่รู้สึกได้ว่าเออเขาก็มีความแบบเป็นมิตรที่ดีอ่ะ เออเป็นกัลยาณมิตรที่ดีอ่ะ มอบสิ่งดีๆให้กันและกัน ไม่ไม่ได้คิดจะเอาเปรียบคุณนะ จนความสัมพันธ์ของคุณกับคนคนนี้มันผ่านมานานแหละนะ ถึงจะเกิดเป็นความรักขึ้นน่ะ แน่นอนว่าคนคนนี้ต้องเป็นคนที่อยู่ในชีวิตของคุณ อยู่ในตอนนี้ เพียงแต่ว่า คุณอาจจะยังไม่ได้สนใจหรืออยากที่จะเปิดรับเขานะ ประมาณนี้นะคะ ถ้าเป็นคนโสดเนาะ แต่ถ้าเป็นคนที่แบบเออมีคนคุยนะคะ หรือคุยคุยกับใครดูดูกับใครอยู่ ก็คนคนนี้แหละที่คุณกำลังมีการพยายามนะ หรือดูเขาอยู่นั่นแหละนะคะ อ่ะ เดี๋ยวขอดูไพ่ อันนี้นะคะ แนะนำให้กับคุณหรือจะบอกสถานการณ์ใด ที่จะเกิดขึ้นกับคุณในเร็วๆนี้เนาะ ภายในหนึ่งสัปดาห์นี้นะคะ จะมีสิ่งใดที่ไพ่อยากจะบอกคุณอีกนะคะ ในคลิปนี้ ตกออกมานะคะ เอาเลย <laughs> วิญญาณ หลอกหลอนนะคะ การตามติด หมายเลขสิบสาม อาจจะเป็นไพ่เดอะเดทเหมือนกันเลย เหมือนกันเลย คุณช่วงนี้นะเซนส์ของคุณอาจจะแรงมากๆนะคะ สิ่งไหนที่คุณเซนได้คิดได้แวบแรกนั่นแหละคือเรื่องจริง ให้คุณเชื่อได้เลยนะคะ ว่าคุณต้องต้องทำ หรือความคิดนั้นนะแวบแรกอะคือ สิ่งที่คุณต้องเชื่อเซนส์ของคุณนะคะ โอ้รักตัวเองมั่นใจเป็นตัวของตัวเอง ตอนนี้คุณก็รักตัวเองดีอยู่แล้วนะคะ บางคนก็เพิ่งโสดมาเพิ่งตัดจบจากใครบางคนมา หันหลังออกมาจากสิ่งที่ รู้สึกว่าไม่ใช่นะคะ หรืออาจจะเปลี่ยนแปลง มีการเปลี่ยนแปลงเกิดขึ้นในความคิดความรู้สึกของคุณนะคะ อดทนรอคอย มันอาจจะช้านิดหน่อยนะคะ เปลี่ยนแปลงโยกย้าย โอ้ บางคนนี่มีเกณฑ์ว่าจะได้ โยกย้ายที่อยู่อาศัยนะคะ การปรับเปลี่ยน งานนะ บางที อาจจะมีงาน ที่ต้องปรับเปลี่ยน ติดต่อสื่อสารนะคะ ใครบางคนกำลังจะติดต่อมาหาคุณนะคะ อืม ทำบุญใจเย็นใจดีมีเมตตาแล้วก็ให้อภัย สิ่งไหนที่ติดค้างคาใจเป็นสิ่งที่ไม่ดีให้คุณแบบ เคลียร์ใจตัวเองให้ มีความสุขแล้วก็ปล่อยปะละวางนะคะ ไม่ต้องไปเก็บมาไว้ในใจหรือเครียดแค้นอะไรใดๆทั้งสิ้น เพราะสิ่งนั้นมันอาจจะเป็นสิ่งที่ หน่วงทวงคุณให้ช้าก็ได้นะกับ สิ่งใหม่ที่จะเข้ามาในชีวิตของคุณต่อจากนี้นะคะ แล้วก็ใครบางคนนะคะที่มีนัดหมาย หรือมีข่าวดีที่อยากจะติดต่อสื่อสารหาคุณนะคะ ในตอนนี้เออเปิดใจรับโอกาสใหม่ๆ เหมือนถ้าคนโสดเนี่ยคุณมีโอกาสใหม่ๆเกี่ยวกับความรักเข้ามาด้วยนะคะอืมเขินอายประมาณนะ อาจจะเป็นคนที่เขาแอบชอบคุณมานานแล้วก็ได้นะ คนคนนี้นะคะ อาจจะเป็นรุ่นพี่หรือรุ่นน้องเนี่ยที่อยู่ใน สังคมเดียวกันนะคะ ก่อนหน้านั้นเขาไม่กล้าที่จะเปิดใจพูดคุยกับคุณ หรือ บอกคุณว่าเขารู้สึกยังไงอะไรเงี้ย เออ มีโอกาสที่คุณจะถูกสารภาพรักมากๆเลยนะคะ มีการเปลี่ยนแปลงในชีวิตของคุณครั้งยิ่งใหญ่ที่จะไปในทิศทางที่ดี ขอแค่คุณเปิดใจนะ แล้วก็ปล่อยวางอดีต นั่นแหละสิ่งใหม่นะกำลังจะเข้ามาแล้วนะคะอ่าก็เป็นพลังงานประมาณนี้นะคะ ให้สำหรับคนที่เข้ามาในคลิปแรนดอมนี้นะคะ ให้แม่หมอก็ต้องขอลาไว้แต่เพียงเท่านี้นะคะ ขอบคุณค่ะ ขอให้ทุกคนโชคดีมีความสุขค่ะ บ๊ายบายค่ะ